สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ ประมาณเที่ยงค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเมล็ดผักชีนะคะ แล้วก็อาจจะมีเมล็ดดอกไม้ แล้วก็เมล็ดอย่างอื่นนะคะ ยังไม่แน่ใจเนาะ เก็บไว้ทำพันธุ์สำหรับปีหน้านั่นเองนะคะ นี่ก็คือเมล็ดผักชีนะคะ แห้งกรอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูนะว่าเราจะเก็บยังไงเนาะ ว่าเราจะเก็บยังไง ลูดมาเลยดีไหม ลูดมาเลยก็ได้ค่ะ เพราะมันหลุดง่าย หรือว่าจะแบบนี้ เดี๋ยวกรรไกรตัดเลยไหม <laughs> กำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะเก็บแบบไหน พูดถึงว่ารวบมาแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะ เก็บทั้งแบบนี้เลย แบบเนี้ย แล้วก็มัดค่ะ มัดเป็นกำๆไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอา เมล็ดออกทีหลังเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ อากาศเย็นมากเลย นี่ทำเป็นมัดๆ ไปก่อนนะ ตัดมาเลยมันง่ายดีเนาะ นี่แบบนี้เลยค่ะ โอ้ย สั้นไปนะเนี่ย สั้นไปสั้นไป โอเค เขาแห้งเต็มที่นะ กรอบมากเลย โดนนิดเดียวร่วงเลยเมล็ด ไม่ได้ซื้อเมล็ดผักชีมาหลายปีแล้วนะคะ เยอะมากเยอะมาก นี่ คิดว่าพอแล้วล่ะ เมล็ดผักชี ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะผึ่งไว้ก่อน ผึ่งไว้ก่อน เดี๋ยวไปตีเมล็ดออกทีหลังนะ เดี๋ยวไปรูดเอาเมล็ดออกทีหลังนะคะ ต่อมาเราจะเก็บเมล็ดดอกไม้นะคะ ดอกอะไรนะ ลืมชื่อ อ้าว อันนี้เหมือนจะเน่าแล้วเนี่ย ลืมชื่อไปแล้วดอกไม้อันนี้ ชื่ออะไรเนาะ โอ้ย ลืมชื่อ มันจะยังดีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็ทดลองเก็บมาก่อนนะคะ เนี่ย ดอกอะไรเนาะ บานไม่รู้โรยเหรอ ดาวเรือง ดาวกระจาย บานชื่น อ๋อ ดอกบานชื่น โอเค เก็บมาก่อน แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเสียหรือเปล่านะ เก็บไปก่อน เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เขาค่อนข้างแพงนะ ดอกไอเนี่ย อ้าวลืมชื่ออีกละ ดอก บานชื่น เออ <laughs> ผักเคลก็ยังสดอยู่นะคะ เราจะดูยังไงเนี่ยว่า ดอกไหนเมล็ดพันธุ์ยังดีอยู่เนี่ย ดูไม่เป็น มันอมน้ำมากเลย นี่นะคะ ได้ผักชีมา4มัดนะ 1 2 3 4 เมล็ดผักชี แล้วก็ ดอก บานชื่นนะคะ มาเยอะแยะเลย บานชื่นนี่ไม่แน่ใจว่ายังดีอยู่ไหมนะ แต่ว่าก็ ผึ่งไว้เนาะ ปีหน้าเราจะลองเพาะดูว่าขึ้นไหม ผักชีนี่ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา ทำแบบนี้แล้วมันขึ้นค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะไปเก็บเมล็ดทานตะวันด้วยนะคะ เก็บอันนี้ก็จะเก็บให้นกเนาะ เมล็ดทานตะวัน นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ คือจริงๆอ่ะดอกนี้มันยังไม่สุกดีด้วยซ้ำนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะนกกินได้ คิดว่าน่าจะกินได้ เดี๋ยวเราจะไปวางนะ หาจุดวาง มีหลายดอกเลยนะคะ เราจะไปวางเป็นจุดๆเอาไว้ให้นกกินเนาะในสวน ดอกนี้ใหญ่ที่สุดของปีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ ดอกนี้มันสุกแล้วนะ นี่ค่ะ มีร่องรอยนกมากินนะคะ เห็นไหม รูที่มันโบแล้วเนี่ย นกเข้ามากินไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ลองเอามากิน สักเม็ดหนึ่งนะ ว่ามีเนื้อไหมนะ มีค่ะ อร่อย มันๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวให้นกเข้ามากินค่ะ แบบนี้เลย ทุกปีก็เอาวางแบบนี้นะคะ นกเขาก็ทยอยมากินเนาะ ตอนนี้แปลงผักเคลของเราก็โล่งเลยนะคะ พอเอาต้นทานตะวันออก ต้นมันค่ะ ทิ้งหลุมปุ๋ยหมัก เช่นเคย เดี๋ยวเราลวดเอาดินไปเทในหลุมปุ๋ยหมักเลยนะคะ ไปทำให้เป็นดินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับ โอ้โหแล้วดูกล้ามหน้าหนักมากเลย เดี๋ยว เอาไงดีเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย หนักมากเลย เดี๋ยวไปเอารถเข็นมาเข็น โอ้ย หนักมากเลย เกือบไม่ไหวนะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดสวนนิดนึงนะคะ ตอนนี้แปลงผักของเราก็สะอาดขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปเบาๆค่ะ เข้าสวนเก็บเมล็ดพันธุ์ผักชีดอกไม้แล้วก็ทำความสะอาดสวนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เคลใบหยิกยังสวยงามอยู่นะคะ ส่วนเคลไดโนเสาร์มีร่องรอยการถูกสัตว์ป่ามากินนะคะ ใบกุดเลยค่ะ อาจจะเป็นกวางนะคะ กวางเขาชอบมาหากินผักนะคะ ในตามหมู่บ้านนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ